ไก่น้อยสองตัว แม่บ่ดูแลแล้วต้องดูแลกับของแล้วนะ นี่ ให้อาหารเขา ไปแย่งกันกินอยู่หันหมองมีบ่กิน แม่ป่าแล้วนะ แม่ไปมีผู้บ่าวแล้ว ไปไข่รอบใหม่แล้วแม่นะ ก็เลยอยู่สองตัวบัดที่นี่ ตอนนี้มันก็หาโมงกว่าแล้วจ้ะ หาโมงแลง กับตัวอื่นก็เลยแบบ บ่ค่อยจะเข้ามาแล้วจ้ะเริ่มแบบว่าเริ่มจะเข้า หม้องนอนแล้วนะเพราะว่าเดี๋ยวมันก็มืด นี่มีสองตัวนี่จ้ะ เอิ้นก็มาหาไหมจ้ะเอิ้นมากินเงียมา สองตัวนี่ก็ได้ไก่น้อยนี่ เอิ้นมากินเงียก็มา เอาให้เขากินบัดนี้ ล่ะบ่มีตัวใดมารบกวนพร้อมนะ อ่าปกตินั่น ตัวอื่นจะไล่จิกอยู่เลยนะ แต่ว่าอั่นมื้อนี้มีสองตัว บ่มีตัวใดมารบกวน กินนี่จน เหนียงออกเลยอะจ้ะ เหนียง พุง กลางเลยมื้อนี้กินแบบเต็มที่เลยเพราะว่ามันมีสองตัวหนึ่ง ไก่น้อยกำลังจะใหญ่ แม่เพิ่งเลิกจะ เพิ่งเลิกป่าเพิ่งป่า ตื่นเด้จ้ะเพราะว่าเขาบ่แม่นไก่บ้านเนาะบ่แม่นไก่เลี้ยง เขาเป็นไก่ป่า เขาก็จะมีตื่นแหน่ จะตื่นมั่ง ให้อาหารไก่ป่าไก่น้อย เนี่ยจ้ะ กินแบบกินอิ่มแล้วเดี๋ยวก็ไปเด้บัดทีนี้ กินบ่มีตัวแย่งพร้อมนะตอนนี้ กินสบายเลย ไม่มีตัวแย่ง ไก่น้อยไก่ป่า ดูเหนียงเขา เหนียงเขากลางเลย ได้กินเต็มที่ ไม่มีตัวแย่ง บัดนี้ถ้าแม่ทิพย์บ่อยู่ก็บ่มีคนนี่บ่มีคนให้อาหารดอกจ้ะ นอกจากหากินเอง บ่มีผู้ใดมาให้อาหารคือบ้านนี่เด้อจ้ะพี่น้องอยู่แถวนี้ มีแต่แม่ทิพย์เด้อจ้ะให้อาหาร คนอื่นเขาบ่ให้เด้จ้ะ แต่ว่าแม่ทิพย์ให้แต่ไก่จ้ะพี่น้องแม่แม่ทิพย์อะ แม่ทิพย์บ่ให้พวกนกพวกหยังบ่ให้พวกหมาพวกหยังแม่ทิพย์บ่ให้ แม่ทิพย์ให้แต่ไก่ล่ะมาให้อยู่บ้านกับของพร้อมบ่ได้เอาไปให้หม้องอื่นแม่จ้ะพี่น้อง ให้อยู่ในบ้านกับของน่ะเห็นบ่ไปแล้วอิ่มแล้วไปล่ะ ไปแล้วอิ่มแล้วไปแล้ววิ่งไปแล้วนั่นน่ะ ไปแล้ว สองตัว สงสัยเขาจะนอนอยู่หั่นน่ะจ้ะพี่น้อง ไปละ สงสัยจะนอนในเทิงต้นบักม่วงฝั่งทางพุ่นแม่จ้ะพี่น้อง ฝั่งทางไอ้ ฝั่งทางไอ้รั้วฝั่งทางนั้น เดี๋ยวเขาก็จะลอดรั้วนั่นข้างล่างน่ะจ้ะพี่น้องมันมีหม้องลอดอยู่เขาจะลอดออกไป มึงเด้อจ้ะเดี๋ยวเขาจะลอดออกไปเขาจะลอดบ่ นั่นแหละจะมองมันเปิดอยู่นั่นเขาจะลอดออกไป จะรอดไหม ตัวหนึ่งนั่นออกไปแล้วพี่น้องพุ่นลอดออกไปฝั่งพุ่นละ แต่ว่าตัวหนึ่งยังบ่ได้รอด นั่นแหละแม่ที่ว่าคิดเขาเขาคงจะนอนอยู่ทางนั้นทั้งต้นไม้นั่น ต้นบักม่วงอะจ้ะ ตัวนี้ยังบ่ทันได้รอดตัวหนึ่งรอดออกไปแล้ว คิดว่าเขาคงจะนอนตรงนั้นน่ะ เพราะว่ายามมื้อยามมื้อเช้าเขาก็ ออกมาจากหั้นแม่จ้ะ ตัวนี้ก็สิรอดออกไปคือกัน นั่นไปรอดหม้องช่องมันใหญ่กว่าเก่า นั่นน่ะจ้ะไปแล้วนะเห็นบ่ นั่นแหละจ้ะคือเขาอิ่มเขาก็จะออกไปจั่งซั้น ถ้าเขาอิ่มจ้ะ เนี่ยออกไปก็จะไปอยู่ฝั่งพุ่นแม่พี่น้อง นี่แหละจ้ะ ไปก่อนนะจ้ะเนาะให้อาหาร ไก่น้อยจ้ะพี่น้องไปแล้วค่ะบ๊ายบาย